สวัสดีครับ พี่น้องลูกเสือ ครับ วันนี้ พี่จะมา นำเสนอนะครับ วิชารอบกองไฟ มาลองดูกันครับว่า รอบกองไฟนะครับที่ ควรจะรับรู้รับทราบ จะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนพอจะเห็น หรือดูไปพร้อมๆกัน กับพี่หรือยัง มาดูกันครับ นะพี่ชื่อจักรธานมาทวีโชติกุลนะครับวุฒิทางลูกเสือ LT นะครับ ถ้าอยากรู้ก็เจอตัวเราให้ถามกันก็ได้นะครับ ตำแหน่งทางลูกเสือนะครับผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับ องค์ประกอบของ การชุมนุมรอบกองไฟนะครับ ก็มีอยู่7อย่างนะครับ1คือเตรียมสถานที่นะครับ2กองไฟ3การ จัดการที่นั่งนะครับ4ประธานนะครับ5พิธีกร6การแสดงนะครับแล้วก็7เรื่องที่แสดง นะครับ มาดูองค์ประกอบแรกนะครับ1คือสถานที่ครับ สถานที่นะครับคือกลางแจ้งนะครับหรือบริเวณ กว้างพอกับจำนวนคนนะครับการใช้ไฟจริงได้นะครับหรือใช้อาคารใช้ไฟเทียมได้นะครับ องค์ประกอบที่2คือกองไฟครับเมื่อเราไว้กลางแจ้งใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าเราจะประกอบ ไฟด้วย ไฟจริงนะครับกองไฟที่ก่อด้วยไม้นะครับซึ่งหาได้จากบริเวณค่ายหรือใช้อาคารนะครับใช้ไฟเทียมถ้าเรา เคยผ่าน งานผ่านการรอบกองไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเก่าก็ดีหรือวัตถุที่นะครับที่เคยมีมานะครับที่ ก่อไฟเทียมนะครับก็จะเป็นอะไรเลย หลอดนีออนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ องค์ประกอบที่3ครับคือการจัดที่นั่ง นะครับควรจัดเป็นรูปเกือกม้านะครับหรือรูปครึ่งวงกลมนะครับ ให้กองไฟเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับที่บริเวณที่นั่งนะครับประธานและผู้ติดตามและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็จะสังเกตได้ตามรูป นะครับ องค์ประกอบที่4ครับก็คือท่านประธานนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อเรา พร้อมที่จะแสดงนะครับเราก็ต้องมีประธานมีผู้ติดตามมี ผู้ชมนั่นเองนะครับคือประธานนะครับจะเป็นผู้ใดก็ได้นะครับเช่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือบุคคลที่นับถือนะครับ ประธานที่พี่บอกว่าเป็นผู้ใดก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วในโรงเรียนต่างๆก็จะใช้ผู้บริหารนะครับหรือเชิญผู้บริหารสถานศึกษานั่นเองไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการ นะครับหรือรองผู้อำนวยการ นั่นเองนะครับ แต่ที่พี่บอกว่าเป็นผู้ใดก็ได้นะครับก็หมายถึงว่า เวลาเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับผู้บริหาร ไม่สะดวกนะครับก็อาจจะ เชิญผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันนะครับในบริเวณนั้นสามารถมาเป็นประธาน ชุมนุมรอบกองไฟของเราได้ ครับ มาที่องค์ประกอบที่5ครับพิธีกรนี้สำคัญมากถ้าไม่มี พิธีกรก็ไม่รู้จะรันกิจกรรมหรือรันรอบกองไฟไปยังไงใช่ไหมครับซึ่งในโรงเรียนเราเนี่ยมี พิธีกรนะครับที่ มีความสามารถยิ่งนะครับ2ท่านเลยนะครับก็คือครูลินนา ทองแดงของพวกเรานะครับแล้วก็ครูสรันพงษ์บุญเตปินของพวกเราอีกเช่นกันนะครับ พิธีกรนะครับก็คือเป็นผู้นำในการชุมนุมรอบกองไฟนะครับเริ่มจากเพลงปลุกใจก่อนเลยนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยเพลงช้านั่นเองนะครับ ก็คือทำให้พวกเราเนี่ยมีอารมณ์ นะครับอารมณ์ขันนะครับและมีประสบการณ์เป็นอย่างดี นะครับก็ทำให้สนุกสนานเฮฮา ตอน ทำกิจกรรมรอบกองไฟนะครับหรือทำการแสดงนั่นเองเป็นคนรันกิจกรรมเป็นคนรัน งานชุมนุมรอบกองไฟเนี่ยให้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับสนุกสนาน นะครับ 6ก็คือการแสดงรอบกองไฟก็คือการแสดงของพวกเรานั่นเองนะครับ การแสดงนะครับเป็นหมู่นะครับแต่ถ้าของโรงเรียนเรามักจะเป็นห้องเรียนนะครับหรือเป็นกองนะครับ ควร ให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงนะครับแสดงประมาณ 8-10 นาทีก็แล้วแต่พิธีกรหรือ เจ้าของวิชาได้ ให้พวกเราดำเนิน หรือการแสดงนะครับอาจจะเป็น ทั่วไปก็อาจจะเป็น 10-15 นาทีนะครับเหมือนที่พวกเราได้เคยแสดงกันนะครับแล้วควรใช้ชื่อการแสดงนะครับควรจะส่งชื่อ การแสดงล่วงหน้า2ชั่วโมงนะครับก่อนการแสดง ส่วนใหญ่แล้วก็จะส่งชื่อ หลังจากที่ปล่อยให้พวกเราไปซักซ้อมการแสดง นะครับลองย้อนไปครับตอนที่พวกเราเข้า ค่ายลูกเสือของโรงเรียนนะครับ นะ ช่วงเวลานั้นแหละครับที่ให้พวกเราไป เตรียมการแสดง นะครับก็ควรจะหัวหน้าห้องก็ดีหรือนายหมู่สักหมู่ ในห้องนะครับ ส่งชื่อการแสดงให้กับ ครูหรือพิธีกรรอบกองไฟในวันนั้น นะครับ เพื่อที่จะ สามารถประกาศได้นะครับตอนการแสดงของพวกเรานะครับว่า กองที่2พร้อมที่จะแสดงในท้องเรื่องหรือในเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนะครับ และองค์ประกอบที่7นะครับคือเรื่องที่แสดงครับก็คือควรเป็นเรื่องที่สนุกขบขันนะครับ ประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับสนุกสนานประเพณี ศิลปวัฒนธรรมนะครับและเป็นเรื่องที่เป็นคติเตือนใจต่างๆนะครับ แล้วมีเพลงท่าเต้นประจำหมู่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องที่ไม่ควรแสดงนะครับ คือเรื่องที่ไร้สาระนะครับเช่นเป็นเรื่องลามกนะครับเรื่องผีสาง เทวดาอะไรพวกนี้นะครับเสียดสีสังคมหรือบุคคลนะครับการเมืองล้อศาสนาอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรแสดง นะครับ ขั้นตอนการชุมนุมรอบกองไฟนะครับ ก็จะมีอยู่7ขั้นตอนนะครับ1คือการเข้าที่นั่งนะครับประจำที่นะครับ2จุดไฟนะครับและเชิญ อะไรเชิญประธานนั่นเองนะครับ3ประธานกล่าวเปิดนะครับ4แห่พวงมาลัยและพุ่มฉลากนั่นเองนะครับ5พิธีกรดำเนินรายการ นะครับ6ประธานกล่าวปิดนะครับ7การนัดหมาย นะครับมาดูที่ขั้นตอนแรกครับ การเข้าที่ นะครับการเข้านั่งประจำที่นั่นเองคือให้ลูกเสือและแขกผู้มีเกียรติเข้าประจำที่ก่อนเวลานัดหมายประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เป็นอย่างไรอย่างเช่นว่า เรานัดที่จะรอบกองไฟกัน1 ทุ่มใช่ไหมครับเราควรจะเตรียมพร้อมหรืออยู่ในสถานที่ รอบกองไฟแล้วเนี่ยประมาณสัก 6:45 น.นะครับ 10-15 นาทีโดยประมาณนะครับก่อน เวลาที่จะเริ่มนะครับ2ครับจุดไฟนะครับนะพิธีกรเนี่ยนะครับก็จะสั่งให้หมู่บริการในจุดไฟนะครับซึ่งท่านในรูปพิธีไปจุดเองนะครับ นะแล้วก็เชิญประธานและผู้ติดตามครับเข้ามาในพิธี นะครับนะแล้วประธานก็จะสั่งกองตรงนะครับประธานก็จะเดิน ไปยืนอยู่หน้ากองไฟนะครับถ้าจะสังเกตได้ว่าในรูปเนี่ยมุมขวานะครับก็จะมีไมค์ตั้งอยู่นะครับ ก็คือประธานก็จะยืนอยู่แค่ตรงนั้นพอนะครับแล้วก็ เปิด การชุมนุมรอบกองไฟของเรา นะครับ3ครับประธานกล่าวเปิดครับประธานเนี่ย เห็นไหมครับตามรูปนะครับก็คือประธานเนี่ยยกมือขวานะครับแสดงรหัสลูกเสือนะครับขึ้นไปด้านหน้า45องศานะครับแล้วกล่าวไป นะครับ เมื่อกล่าวไปปุ๊บเนี่ยมันจะลงท้ายนะครับเหมือนจะลงท้ายก็คือข้าพเจ้าเนี่ยนะครับขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้นะครับเมื่อกล่าวจบนะครับพวกเราก็จะร้องฟู่นะครับ3ครั้ง นะครับพิธีกรก็จะนำร้องเพลงนะครับเช่นเพลงสยามนุสตินะครับหรือเพลง สดุดีมหาราชานะครับแล้วก็ต่อด้วยเพลงโรงเรียน นะครับ นะฮะ4ครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนี่คือหมู่บริการนะครับหรือกองบริการที่ ครูหรือพิธีกรเนี่ยได้นัดหมายไว้แล้วนะครับให้ไปจัด พุ่มสลากนะครับแล้วก็ พวงมาลัย นะครับนะก็ ตั้งแถวนะครับเป็น2แถวนะครับ แล้ว2คนหน้าก็คือถือพวงมาลัยแล้วก็พุ่มสลากนะครับพิธีกรเนี่ยนะก็จะหาคนโห่3ครั้งนะครับ นะลูกเสือทั้งหมดก็จะตอบฮิ้วด้วยนะใช่ไหมครับแล้วแห่เวียนขวา3รอบนะครับพิธีกรก็จะร้องเพลงรำวงไป นะครับเราก็รำไปนะครับพอครบ3รอบ 2คนหน้านะครับที่ถือพวงมาลัยและพุ่มฉลากนั้นก็มายืนอยู่หน้าท่านประธานนะครับเพื่อ มอบให้กับท่านประธาน นั่นเองนะครับ มาขั้นตอนที่5ครับคือพิธีกรดำเนินรายการนะครับหรือดำเนินการแสดงเนี่ยแล้วก็นำร้องเพลงนะครับให้เวลาประธานจับฉลากนะครับหมู่ใดแสดงให้หมู่นั้นยืนขึ้นนะครับ โดยสั่งกลองตรงหรือหมู่ตรงนั่นเองนะครับในหมู่แสดงความเคารพคนเดียวนะครับจากนั้นเริ่มการแสดงได้ พอแสดงจบนะครับ นะก็ให้ไปยืนอยู่ที่เดิมนะครับและสั่ง หมู่ตรงหรือกลองตรงเท่านั้นนะครับถือเป็นการเคารพท่านประธาน แค่นั้นเองนะครับ นะ เมื่อ หมู่หรือกองที่แสดงเสร็จแล้วนะครับ พิธีกรก็จะหา คนกล่าวเยลนะครับหรือกล่าวคำชื่นชมนั่นเอง นะครับหรือกล่าวคำชมเชยนะครับ นะก็ให้ ตัวแทนที่ได้นัดแนะไว้แล้วนะครับ นะจากกองต่างๆนะครับ ก็ส่งตัวแทนออกมานะครับ แล้วก็กล่าวคำชมเชย3ครั้งไปนะครับ แล้วก็เมื่อกล่าวคำชมเชยเสร็จแล้วนะครับหมู่ที่แสดงนะครับก็ยืนขึ้นนะครับแล้วก็ขวาทับมือซ้าย นะครับ กล่าวตอบรับนะครับพร้อมกับโค้งศีรษะ1ครั้งนะครับและนั่งลงนะครับ เมื่อการแสดงหมดแล้วนะครับพิธีกรนำร้องเพลงเย็นๆนะครับหรือเพลงช้านะครับเพลงที่แบบทำให้เรา รู้สึกว่า ดาวลงมานะครับหรือ ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเรา อารมณ์แบบฮึกเหิมมานะครับ นะก็ถึงจังหวะที่ใกล้จะจบแล้วนะครับใกล้จะจบการชุมนุมรอบกองไฟแล้วนะครับพิธีกรก็พยายามหาเพลง ช้าๆเย็นๆนะครับ ให้พวกเราได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ ลดอารมณ์ลง นะครับแล้วก็เชิญท่านประธานนะครับเล่าเรื่องสั้นนะครับหรือคติเตือนใจ นะครับ ขั้นตอนที่6ครับคือประธานกล่าวปิดนะครับประธานนะครับก็จะเล่าเรื่องสั้นนะครับที่เป็นคติ นะครับเมื่อจบแล้วนะครับกล่าวปิดการชุมนุมรอบกองไฟนะครับและกล่าวตอนท้ายว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้นะครับ เท่านั้นเองครับก็จบละนะฮะ นั้นขั้นตอนต่อไปก็พิธีกรครับจะสั่งกองตรงนะครับแล้วก็ทุกคนยืน นะครับชิดเป็นวงกลมนะครับจับมือกันนะครับ แล้วก็สามัคคีชุมนุมนั่นเองนะครับ โดย เริ่มโยกตัวไปทางขวาก่อนก็ได้หรือซ้ายก่อนก็ได้ครับก็อยู่ที่ พิธีกรนัดแนะนั่นเองนะครับ จบแล้วหมู่บริการก็นำสวดมนต์ร้องเพลงนะครับ สรรเสริญพระบารมีนะครับถือว่าเป็นอันจบ ขั้นตอนการชุมนุมรอบกองไฟนะครับเมื่อจบแล้วครับยังไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็คือ การนัดหมายนั่นเองนะครับก็คือก่อนที่จะแยกย้ายกลับไปที่พักเนี่ยนะครับ พิธีกรก็จะชี้แจงนัดหมายของวันรุ่งขึ้น นะครับแล้วก็ปล่อยกลับเข้าที่พัก โดยไม่ส่งเสียงเอะอะนะครับส่วนบริการนะครับหรือกองบริการของพวกเราเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่เก็บสิ่งของนะครับดับไฟนะครับแล้วทำความสะอาดสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น การชุมนุมรอบกองไฟ นะครับโอเคครับก็ เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำการชุมนุมรอบกองไฟ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ก็ ขอฝากไว้ นะครับ ขั้นตอนต่างๆหรือองค์ประกอบต่างๆของการชุมนุมรอบกองไฟนะครับพี่เชื่อว่าทุกคนนะครับก็สามารถดำเนินตาม องค์ประกอบและขั้นตอนต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับและพี่เชื่อว่า เมื่อเวลาที่พวกเราได้ไปค่ายลูกเสือ นะครับก็ จะไม่ลืมสิ่งเหล่านี้นะครับที่พี่ได้แนะนำไว้ นะครับ โอเคครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ